ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานพระแม่ย่าครับ ที่อำเภอเมืองสุโขทัยครับ ซึ่งณเวลานี้เป็นช่วงเวลาเย็นๆครับของวันนี้ครับ น้ำที่นี่กำลังไหลลินๆแล้วครับ ซึ่งเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วน้ำที่นี่วิกฤตมากครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำกำลังไหล ดูครับทุกคน
เพราะว่าปกติเคยใช้มันตุลาอยู่แล้ว เดือนตุลา
นี่ครับ น้ำกำลังไหลตรงท่อสะพานแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคนดู นี่ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ณ สะพานพระแม่ย่าจังหวัดสุโขทัยครับ เดี๋ยวเราพาไปชมจุดอื่นกันด้วยครับผม ที่สุโขทัยครับ ครับ ตอนนี้มีน้ำไหลรินๆแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานพระร่วงครับ อำเภอเมืองสุโขทัยครับ ซึ่งณอามณขณะนี้ดูครับทุกคนใกล้ถึงจุดวิกฤตแล้วครับ ซึ่งทางอำเภอเมืองสุโขทัยได้สูบน้ำออกดูครับ เพื่อไม่ให้เข้าเขตเศรษฐกิจของสุโขทัยครับนี่เป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเลยครับ ตอนประมาณหัวค่ำของวันนี้นี่เองครับใกล้ถึงจุดวิกฤตแล้วครับ ดูเหลืออีกนิดเดียวจะถึงกระสอบทรายแล้วครับ น้ำครับทุกคนนี่ครับผมให้ทุกคนดูครับ ซึ่งน้ำกำลังไหลลินลินตรงบริเวณสะพานครับ ของสะพานพระร่วงครับ น้ำกำลังไหลแล้วครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข่าวสถานการณ์ล่าสุดครับ ของน้ำที่จังหวัดสุโขทัยครับ ซึ่งเป็นจุดของอำเภอเมืองสุโขทัยนั่นเองครับ